พระเสโทหยดหยาดเพื่อชาติสุข พระบาทบุกธานินทั่วถิ่นที่ พระทรงเคียวเกี่ยวข้าวทะรู้ดี พระทรงปรีชาชาญงานฝนเทียม พ่อทรงสร้างสรรค์งานเกษตร ทรงประเวศทุกแห่งที่ เพื่อประชาจะได้มี ฐานะดีอยู่มั่นคง พระคุณพ่อมากค่ามหาศาล ลูกคิดการทดแทนไม่หมดนั่น พ่อเป็นร่มโพธิ์ไทรให้ป้องกัน พ่อฝ่าฟันทำเพื่อลูกทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เด็กหญิงอรยาเพื่อนสงคราม นักเรียนโรงเรียนวัดรุ้งวิบูลย์วิทยาคาร พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดรุ้งวิบูลย์วิทยาคาร ตำบลบ้านรี อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง